สร้างลิงค์ย่อของเพจ หรือตัวย่อเพจนะครับ หรือก็เรียกว่าการสร้างชื่อผู้ใช้ มาดูตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเพจไหนที่ยังไม่ได้สร้างเนี่ยจะยาวแบบนี้ ซึ่งดูไม่ค่อยสวยงาม ทีนี้ถ้า ถ้าเราอยากทำลิงค์ย่อมันคล้ายๆเหมือนทำเป็นชื่อเว็บไซต์นะครับ สมมติเราอยากจะใช้คำว่าเอาสั้นๆแค่ Image Express Shop แค่นี้ก็พอ เรามากดตรง สร้าง ชื่อผู้ใช้ แต่นิดนึงนะครับเอ่อมันต้องมียอดไลค์ ยอดไลค์เพจเนี่ย เท่าที่เคยทำมาเนี่ยอย่างน้อยสัก ยี่สิบห้า ไลค์เนี่ย จึงจะสร้างได้ ทีนี้ลองลองดูว่าถ้ายังไม่ถึง ยี่สิบห้า เนี่ย มันได้ไหมนะครับ กดตรงนี้เลย ถ้าไม่ได้มันบอกว่ายังสร้างไม่ได้ ก่อนอื่นก็ต้องดูว่า ชื่อ ลิงก์ย่ออันนี้ใช้งานได้ไหม ถ้าใช้ได้มันจะมีติ๊ก ติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ หมายถึงว่าไอ้ลิงก์เนี้ยใช้ได้ ยังไม่มีคนอื่นใช้ โอเคถ้ามีคนอื่นใช้แล้วมันจะใช้ไม่ได้ ทีนี้เรามาทดสอบดูว่าในสิบเจ็ดไลค์เนี่ย กดสร้าง โอเค แสดงว่าไม่ถึง ยี่สิบห้า เนี่ย ก็สร้างได้ อาจจะสัก สิบห้า หรือ สิบเจ็ด เนี่ยลองทำได้เลย แต่ถ้าเราเชิญไปให้เพื่อนๆกดไลค์ได้ จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยก็ทำขั้นตอนนี้ได้เลย พอเราสร้างเสร็จปั๊บ สิ่งที่ได้สังเกตดู เราได้ ลิงก์ย่อละชื่อย่อละของเพจเรา แต่ดูจากข้างบนนี้ยังไม่เปลี่ยนลอง refresh ดูครับ มันก็จะกลายเป็นลิงก์สั้นๆลิงก์ย่อแบบนี้ละ เราได้เพจแบบ สวยงามละมี ตัวแอดลิงก์ย่อละ สามารถก๊อปตรงนี้ส่งให้เพื่อนส่งให้ใคร เพื่อกดไลค์กดแชร์เพจได้เลยครับ